สวัสดีครับ พบกับร้าน Ami Bike อีกเช่นเคย วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ จะมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันกับเจ้า Rebel ห้าร้อย นะครับ อ่า สีส้มนะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ อ่า แต่ถ้าตามสีแล้วโมเดลนี้จะเป็นของปี สองพันสิบเก้า นะครับ แต่คันนี้น่าจะเป็นล็อตแรกๆที่ออกมาก็เลยจดในปี สองพันสิบแปด ปลายปีนะครับ อ่า เช่นเคยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันก่อน คันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าใหม่มาก ก่อนหน้านี้ใครไม่ทันสีแดงคันตัวสามร้อยคันนี้ได้เลยครับ คันนี้ใหม่พอๆกันเลยครับ สภาพคือรถคือใสมากนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูรอบคันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเลี่ยมเนี่ยมันเลี่ยมคือตรงจุดไหน อ่ารถไม่หลักพันเท่านั้นนะครับ สภาพนี่คือแบบใสๆนะครับ อ่าสภาพหลอกกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองชมรอบๆคันดู เดี๋ยวผมจะมาไล่ในส่วนต่างๆนะครับ ของแต่งคันนี้เกริ่นไว้ก่อนเลยครับว่าเบิกใหม่ทั้งหมดนะครับ คันนี้เดิมทีมาเป็นรถเดิมๆเลยนะครับ ก็คือรถเจ้าของไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ สภาพเลี่ยมๆเลย อ่า เริ่มจากด้านบนก่อนเลยนะครับ ด้านบนก็จะมีทำการโหลดหน้าลงมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีครอบแกนโช้คนะครับ แล้วก็ยางหุ้มโช้คตรงรุ่น Rebel อ่า แล้วก็มาต่อด้วยอกเลยนะครับ อกก็คือเบิกใหม่นะครับ นี่สภาพ หล่อๆนะครับ ด้วยความที่ว่าเครื่องห้าร้อยมันแน่นอยู่แล้วพอมีอกปุ๊บมันก็แน่นลงไปเลยนะครับ นี่เพื่อนๆดูพวกเครื่องยนต์ไม่มีลอกไม่มีเยิ้มนะครับ การันตีเลย เครื่องใสมากนะครับ เพื่อนดูพวกลิ้นเร่ง ดูแค่ดูตามท่อน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็รู้แล้วนะครับ พวกท่อน้ำคือแบบอักษรอะไรทุกอย่างยังอยู่ครบหมด ตามพวกสายเบรกสายอะไรอักษรยังอยู่ครบหมดนะครับ ก็คือรถคันนี้ใสมากๆ อ่า แล้วเพื่อนๆดูในส่วนของถังนะครับ อ่า ถังไม่มีบุบนะครับ ไม่มีบุบไม่มีรอยเลยนะครับ สภาพใสๆ อ่า ถ้าเพื่อนๆลองดูดีๆนะครับ สีอย่างที่ผมเคยแจ้งไปคันก่อนหน้านี้แล้วครับ แต่สีส้มนานๆจะมีเข้ามาที สีส้มของเขาเนี่ยจะไม่ใช่ส้มธรรมดานะครับ มันจะออกอารมณ์เป็นส้มเมทัลลิกหน่อยนะครับ จะมีกากเพชร คือ detail มันคือถ้าเพื่อนๆมาเห็นของจริงมันจะไม่ได้ส้มทื่อๆนะครับ ผมชอบไปแหละสีส้มของเขาสวยมากเลย อ่า แล้วก็จะมีคาดถังนะครับ อันนี้คาดถังเป็นงานของ K-Speed เลยนะครับ เบิกใหม่นะครับ งานเข้ารูปเนียนๆนะครับ อ่า เพื่อนๆดูไม่มีพเยอนะครับ ตามขอบตามอะไรก็คือเนียนๆเลย แล้วก็จะมีไอ้กันข้างถังนะครับ ของตรงรุ่น Rebel เบิกใหม่เช่นกัน อ่า เพื่อนๆดูในส่วนของบังโคลน เนี่ยนะครับ รถจะใหม่ไม่ใหม่ไม่ใช่ดูแค่ถังกับบังโคลนนะครับ ดูรายละเอียดต่างๆของตัวรถมันฟ้องอยู่แล้วนะครับ อ่า ดู บังโคลนก็คือไม่มีบุบไม่มีรอยนะครับ ไม่มีลักยิ้ม สภาพใสๆเลย บาร์โค้ดข้างหลังติดอยู่เลยนะครับ อ่า เพื่อนๆดูในฝั่งนี้ดูโซ่นะครับ โอ้โห โซ่สเตอร์ใหม่ๆ แต่โซ่สเตอร์ไม่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วครับ รถด้วยความที่เป็นไมล์หลักพันคือมันต้องเป็นสภาพนี้อยู่แล้ว อ่า แล้วดูในเครื่องยนต์ของฝั่งนี้นะครับ นี่เพื่อนๆดูในรายละเอียดต่างๆนะครับ ผมจะค่อยๆแพนไปนะครับ เพื่อที่จะให้ดูรายละเอียดส่วนต่างๆของรถนะครับ ความละเอียดเปิดได้สูงสุด สี่ เค ไม่ต้องห่วงครับชัดแน่นอน <laughs> ก็พยายามอยากจะให้ชัดมากที่สุดให้เพื่อนๆจะได้ดูนะครับ ในรายละเอียดต่างๆของรถ อ่า ผมพูดมาแล้วให้เพื่อนๆดูสภาพและดูพวกสวิตช์ไฟอะไรพวกนี้นะครับ off run ไม่มีลอกไม่มีเรือนล่าง ผมพูดไปเยอะแล้วว่าไมล์หลักพันเพื่อนๆคงอยากรู้ว่าเท่าไหร่นะครับคันนี้ ไปดูกันเลย ไมล์อยู่เพียงแค่ หกพันแปดร้อย เท่านั้นนะครับ อ่า สภาพใสๆ ห้าร้อย ไมล์ขนาดนี้ หายากนะครับ แล้วสภาพนี้ด้วย สภาพไม่ต้องพูดถึงนะครับ ให้ดูใน detail ต่างๆอีกรอบนึงนะครับ พวก detail เครื่องอะไรอย่างนี้ โครงเคิงอะไรทุกอย่างก็คือรถมันสดมากนะครับวันนี้ อ่า ใสๆเลย โอเค เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องดีกว่านะครับ สองสูบ ห้าร้อยซีซี อ่า เปิด off run นะครับ สตาร์ทครั้งแรกของวันไม่มีเบิ้ลช่วยนะครับ ชิ่งเดียวติดเสียงเครื่องนิ่งๆนะครับ เสียงเครื่องนุ่มๆไม่มีเคกนะครับ นี่เครื่องไม่มีเคกไม่มีเยิ้มด้วยความที่ว่าไมล์หลักพันอยู่แล้วครับมันไม่มีเคกไม่มีเยิ้มอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวแจ้งให้เพื่อนๆชมกันอีกรอบนึงนะครับ ให้ดูในรายละเอียดนะครับต่างๆพวกเสียงพวกอะไร ด้วยความที่เป็นห้าร้อยเสียงก็จะเพราะอยู่แล้วนะครับเสียงเขาจะมีความรัวหน่อย จะแตกต่างกับสามร้อยนะครับสามร้อยก็จะออกแนวหนึ่งสูบลูกโตเสียงแบบลั่นๆหน่อยอันนี้ก็จะเป็นเสียงออกแนวแบบตุ๊บตับตุ๊บตับเป็นสองสูบนะครับ อ่า โอเคเดี๋ยวผมจะลองเบิ้ลให้เพื่อนๆฟังนะครับเสียงของเจ้าคันนี้ นี่นะครับห้าร้อย อันนี้เสียงท่อเดิมครับ เสียงจะแน่นๆประมาณนี้เลยอ่าเดี๋ยวดับก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันไม่รู้เรื่องเอา <laughs> โอเคครับสำหรับคันนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับถ้าใจร้อนโทรเลยดีกว่านะครับเพราะว่าบางทีลงไปปุ๊บรถมันอาจจะอยู่ไม่นานนะครับ ยังไงวันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ